สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AlenGem ของเรานะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดคุยกันสักนิด เพราะตอนนี้ช่องของเรามีผู้ติดตามครบ 50,000 คนแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่ ใครที่เพิ่งมากดติดตาม หรือใครที่ติดตามกันมานานแล้ว ขอบคุณทุกยอดวิว ทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ช่องนี้เน้นทำคลิป short เป็นหลักนะครับ เพราะมันสะดวกและอัปเดตข่าวสารได้ไว แต่ถ้ามีเวลาว่างมากพออาจจะมีคลิปยาวๆมาให้ดูกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช็อตสั้นๆ ให้ทุกคนได้อัปเดตข่าวสารกันแบบรวดเร็ว ขอย้ำอีกทีนะครับว่าคลิปที่เห็นในช่องนี้ทั้งหมดสร้างจาก AI ครับ แต่เนื้อหาข่าวที่เอามาทำผมหยิบยกจากข่าวจริง จากแหล่งข่าวสาธารณะที่น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่า AI ทำไปเพื่ออะไร ก็คิดซะว่าเป็นการแจ้งข่าว อัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองกันไปนะ ผมเองก็พยายามเลือกข่าวที่มีมูลความจริง ไม่ค่อยทำข่าวมั่วๆ หรือข่าวลือเท่าไหร่ แต่บางทีก็อาจมีคลิปเซลล์ๆขำๆบ้าง อันนี้คนดูก็น่าจะดูออกแหละว่า อันไหนจริง อันไหนขำๆ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากช่อง AlenGem ไว้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงสำหรับทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ ถ้าคลิปไหนไปกวนใจ หรือดูแล้วไม่สบอารมณ์บ้างก็อย่าโกรธกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชม แล้วเจอกันในคลิปต่อไป